มันเป็นเรื่องปกติครับที่จะมีสักคนไม่พอใจกับการเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนนักแสดงที่เขาชื่นชอบ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนนักแสดงมันจะแย่ทุกเคสนะครับ บางเรื่องเนี่ยเปลี่ยนแล้วคนดูชอบก็มี วันนี้แหละครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน JZB Studio Presents การเปลี่ยนตัวที่ลงตัว แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับ ขอโปรโมทเพจใหม่ JZB Studio ครับ ทาง Facebook หน่อยแล้วกัน เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับแซคคารี ลีวายมาแทนจอร์จดัลลัสในบทแฟนเดราจากเรื่องต่อ จริงๆ มันต้องอ่านว่าตอนะ ไม่ใช่อ่านว่าทอ แฟนเดราเนี่ยเขาเป็นตัวประกอบจากเรื่องต่อนะฮะ ถ้าพูดให้ดูดีหน่อยก็คือเขาเป็นหนึ่งในสหายของตอครับ ที่เอกลักษณ์ของตัวละครนี้เนี่ยคือไว้หนวดเขาแพะฮะ นอกนั้นไม่มีอะไรให้พูดถึงเลยครับ โดยตัวละครแฟนเดลนะครับแสดงโดยจอชดัลลัชนะครับก่อนจะถูกเปลี่ยนเป็นแซคคารีลีวายในภาคที่ สอง ครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนนักแสดงนะครับ นั่นก็เพราะว่าจอชเนี่ยแกติดถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งครับทำให้เขาไม่สามารถกลับมารับบทนี้ได้อีกครั้งในภาคที่ สอง ครับ แล้วตาแซคคารีก็มาเล่นเป็นแฟนเดลจนไปถึงภาค สาม ของตอเลยฮะ และภาค สาม ก็เป็นภาคที่ตัวแฟนเดลมรณภาพจากการโดนเฮราฆ่าฮะ ยำช้างในดราก้อนบอลแม่งยังตายเท่กว่าพี่แกอีก มันก็เป็นการเปลี่ยนตัวละครที่เนียนอยู่นะ คนไม่ค่อยผิดสังเกตเท่าไหร่ อาจเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้มี airtime ในเรื่องเยอะอยู่แล้วครับ คนดูส่วนใหญ่เลยมองว่าเขาไม่ต่างอะไรจากตัวประกอบในแอสการ์ดครับ คุณผู้ชมครับ มีหนังหลายเรื่องมากครับ ที่ใช้นักแสดงคนเดิมเล่น คือได้เล่นบทนี้ตั้งแต่เด็กยันโตเลย แต่ไม่ใช่กับหนังมาเวลครับ ที่มีการเปลี่ยนตัวแคสซี่แลงมาถึง สาม คนกว่าจะลงตัวครับ แคสซี่แลงเนี่ยเป็นลูกสาวของสกอตแลงนะครับ คนแรกที่รับบทเป็นแคสซี่เนี่ยคือเด็กหญิงแอบบี้ไรเดอร์ฟอร์สันครับผม เธอเล่นบทนี้จนถึงภาคที่ สอง ของเรื่อง Ant-Man ครับ พอไป Avenger Endgame ครับ ตัวละครนี้ถูกเปลี่ยนเป็นเอมมาเฟอร์แมนฮะ สาเหตุที่เขาเปลี่ยนนักแสดงเป็นเอมมานะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่สกอตแกติดอยู่ในมิติควอนตัมมันคือช่วงเวลาที่เจ้าธานอสดีดนิ้วพอดีครับ พอสกอตออกมาจากมิติก็ได้ไปเจอเข้ากับลูกสาวที่ตอนนี้โตขึ้น เขาเลยต้องเปลี่ยนคนมาเป็นเอมมาเฟอร์แมนครับ จบ Endgame ครับ ไปหนัง Ant-Man ภาค สาม นะครับ หลายคนก็คงคิดว่า เฮ้ย เราคงได้เห็นเอมมาเล่นเป็นแคสซี่ต่อแน่นอน แต่ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้ถูกเปลี่ยนอีกครั้ง จริง ๆ มันก็สามารถให้เอมมาเล่นบทนี้ในภาคที่ สาม ของ Ant-Man ได้นะครับ แต่ว่าผู้กำกับ Ant-Man แกอยากเปลี่ยนครับ แกรู้สึกว่าเอมมาไม่ค่อยเหมาะครับ ที่จะเล่นเป็นแคสซี่แลงในช่วงวัยห้าวที่ไม่ค่อยฟังพ่อฟังแม่ครับ สุดท้ายบทนี้ก็เลยตกเป็นของนักแสดงคนใหม่ที่มีชื่อว่าแคทเธอรีนนิวตันไปในที่สุดครับ และผู้กำกับแกก็เชื่อว่านี่แหละลงตัวแล้ว คนต่อไปครับเดมิออนพอยเทียผู้รับบทเป็นธานอสเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบทพากย์มันมีแต่นักแสดงมาเวลวะที่ถูกเปลี่ยนตัว <laughs> เดมิออนพอยเทียฮะ แกเล่นเป็นธานอสใน Avenger ภาคแรกนะครับ ที่โผล่ออกมายิ้มหวานไม่ถึง สิบ วิครับ เอาสักขนลุกเลย ก่อนที่ตัวละครนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่อย่างจอชโบลินมารับหน้าที่แทนครับใน Guardian of Galaxy ภาคแรกและ Avengers Infinity War รวมไปถึงภาค Endgame ครับ เราหลุดจาก cast ของ Marvel ไปเรื่องอื่นกันบ้างครับ ด้วยความที่ซีรีส์ Game of Thrones นะครับมันมีตัวละครเยอะมากนะฮะ คนดูส่วนใหญ่ก็มักจะจำได้แค่ตัวหลักเท่านั้นนะครับ เช่นจอห์นสโนว์ทีเลียน เซอร์ซี่ เดเนริส ไทเกเรียนนะครับแบรนดอน สตาร์ก อาญา สตาร์ก เหล่าตัวละครที่ผมยกตัวอย่างมาพูดเนี่ยมันมีส่วนสำคัญของเรื่องอย่างมากนะครับทำให้คนดูจดจำพวกเขาได้ดีครับ หากจะต้องเปลี่ยน cast เหล่านี้กระทันหันนะ เตรียมรับแรงกระแทกสาบส่งจากแฟนๆได้เลยนะฮะ แต่บางตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักเดินเรื่องเป็นแค่ตัวต่อบทนะครับ มันง่ายต่อการเปลี่ยนนักแสดงครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเกรเกอร์คลีแกนนะฮะ หรือ The Mountain นะครับ ตัวละครนี้มีการเปลี่ยนนักแสดงมาแล้วถึง สาม ครั้งครับ คนแรกที่เล่นเป็นตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าโคนันสตีเวนครับ พอมาซีซั่นสองเนี่ย ตัวละครนี้ถูกเปลี่ยนเป็นเอียนไวท์ครับ จากนั้นเอียนไวท์ก็ส่งบทนี้ให้กับ โอ้โห ชื่ออะไรวะเนี่ยฮับฟูโชลันโบจซันโดยพี่ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย พี่ฮับฟูนะฮะ แกมาเล่นเป็น The Mountain จนถึงซีซั่นแปดเลยนะฮะ คือเล่นยาวๆเลย ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเนียนเปลี่ยนได้ง่ายครับ เพราะหลักๆมันใส่หน้ากากปิดซะส่วนใหญ่ จริงๆมันก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ที่เขาเปลี่ยนนักแสดงที่ไม่ใช่ตัวหลักใน Game of Thrones ไบร์ทดัลลัสฮาวเวิร์ดรับบทเป็นวิกตอเรียต่อจากราเชลเลเฟริม เดิมทีตัวละครวิกตอเรียเนี่ยมันเป็นราเชลเลเฟริมนะครับที่รับบทนี้ ซึ่งเธอก็เล่นไปทั้งหมด สอง ภาคก่อนที่ภาค สาม ตัวละครนี้จะถูกเปลี่ยนนักแสดง สาเหตุที่ราเชลไม่สามารถกลับมาเล่นบทวิกตอเรียได้นะครับ เพราะตารางงานแสดงของเธอมันไปชนกันครับ เธอเลยต้องออกจากบทนี้ไป บทวิกตอเรียก็เลยได้นักแสดงคนใหม่อย่างไบร์ทดัลลัสฮาวเวิร์ดมาแทนครับ ซึ่งก็มันดีคนละแบบกันนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นราเชลแสดงเนี่ย หน้าวิกตอเรียเนี่ยมันจะมีความดุและเหี้ยมครับ อารมณ์แบบว่าถ้าคุณอยู่ในโลกทไวไลท์นะ คุณเป็นมนุษย์ที่ไปเจอแวมไพร์วิกตอเรียเนี่ย คุณก็จะเป็นแบบโอ้พี่พี่อย่าฆ่าผมเลยผมกลัวแล้วพี่ แต่ถ้าเป็นวิกตอเรียฉบับที่ไบรท์แกเล่นนะฮะ คุณก็จะแบบโหน้องจะดูดเลือดพี่เหรอครับ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆดูดเลือดพี่มันแรง เป็นวิกตอเรียที่หน้าหวานมากๆเลยนะครับ คนสุดท้ายของเราครับที่มีการเปลี่ยนนักแสดงแล้วลงตัวทุกรอบก็คืออาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์ครับจากโรงเรียนพ่อมดแม่มดฮอกวอตส์ดัมเบิลดอร์คนแรกครับแสดงโดยริชาร์ดแฮร์ริสครับเขาเล่นเป็นดัมเบิลดอร์ในสองภาคแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะแกจะเป็นผอ.ที่แลดูใจดีนะฮะ ริชาร์ดแกเสียชีวิตครับทำให้ทีมสร้างต้องเปลี่ยนไปเป็นไมเคิลแกมบอนแทนครับไมเคิลแกจะเป็นดัมเบิลดอร์ที่ดูจริงจังยิ้มน้อยลงครับคือเป็นดัมเบิลดอร์เวอร์ชั่นที่หากคุณเรียนที่ฮอกวอตส์นะครับอย่าไปกวนตีนแกหรือโดดเรียนตอนแกสอนเด็ดขาดเพราะทรงแกเนี่ยไม่ได้ดูใจดีเหมือนริชาร์ดแฮร์ริสนะครับถึงอย่างนั้นนะครับนักแสดงผู้ล่วงลับทั้งสองท่านนี้ก็ถ่ายทอดบทดัมเบิลดอร์ออกมาได้ประทับใจของแฟนหนังครับผมแถมให้อีกสักคนแล้วกันจูดลอฮะในบทดัมเบิลดอร์วัยหนุ่มครับคนนี้ก็เล่นออกมาดีนะลงตัวเสียดายนะที่ไอ้หนัง Fantastic Beasts เนี่ยมันไม่ได้ทำต่อแล้วเขาวางแผนจะทำห้าภาคนะถ้าผมจำไม่ผิด เจ เค Rowling อยากทำห้าภาคแต่ว่าไอ้ภาคที่สามซึ่งเป็นภาค Secret of Dumbledore เนี่ยรายได้มันไม่ดีนะครับเขาก็เลยยุบโปรเจกต์นี้ไปแล้วจูดลอก็เลยไม่ได้ไปต่อกับบทนี้เลยครับและนี่ก็คือเหล่านักแสดงที่เปลี่ยนตัวแล้วลงตัวเห็นหรือยังครับว่าการเปลี่ยนตัวนักแสดงไม่ใช่ว่ามันจะแย่ทุกรายเสมอไปนะครับเรื่องที่เปลี่ยนแล้วลงตัวดีกว่าคนเก่าก็มีเยอะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เจ ซี บี กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.